สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันศุกร์ที่ 11 เมษายนเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันนะครับ ว่ากราฟมันทำอะไรแล้วเนาะ เพราะว่ามันมีการเบรกขึ้นอย่างต่อเนื่องไปทำ all time high ใหม่ พร้อมกับไปชนแนวต้านจิตวิทยาหลักร้อยที่ 3200 เรียบร้อย แล้วตอนนี้ทำ high ไว้แล้วที่ตรงนี้ 3218.00 ถูกไหมก่อนที่จะดึงไส้กลับมาที่ 3204.594 ในราคาปัจจุบันตอนนี้เนาะ จากที่เราได้เห็นนะครับใน time frame week แล้ว time frame week ก่อนที่มันจะ break มันก็มีการยกตัวขึ้นไปชนต้านล่อ sell จุดกลับตัวของ week ที่มันสร้างทิ้งไว้ถูกไหมครับสำเร็จแต่ยังไม่สมบูรณ์ แล้วเมื่อมันยังไม่สมบูรณ์ผมก็บอกอยู่ว่ามันเป็นจุดกลับตัวที่ยังถือว่าใช้ไม่ได้100%ถูกไหมครับเพราะมันยังไม่สมบูรณ์เนาะอย่างน้อยสุดอะถ้ามันจะใช้ได้คือมันต้องสมบูรณ์คือต้องกดตัวลงมาปิดต่ำกว่ารับให้ได้นะครับจะรับมันเองก็ได้จะรับมันเองตรงนี้ก็ได้ หรือจะรับแนวรับจิตวิทยาหลักร้อยหลักพันก็ได้ที่3,000ถูกไหมแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ปิดอยู่ต่ำกว่ารับ มันมีการกดตัวลงชนรับล่อ buy แล้วเคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างหนักก่อนที่จะดึงไส้กลับไปยกตัวขึ้นชนต้านแล้ว break ล่อ sell ไปเรื่อยๆแล้วไปทำ high ถูกไหมที่ 3218.000 แล้วตอนนี้มีการดึงไส้กลับอยู่ถูกไหมครับเราวิ่งค่อนข้างแรงแล้วต่อเนื่องเนาะสำหรับ week ก็ประมาณนี้ก็ยังไงยังไง price action ตอนนี้ก็ยังเป็นของฝั่ง buy แต่ประเด็นคือในเมื่อมันทำ high แล้วเนี่ยดันดัน high ดันเต็มแท่งมาแล้วเนี่ย วันนี้คือเป็นวันศุกร์พอดีอ่ะมันจะมีการดึงไส้กลับอย่างหนักไหม อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งถูกไหมครับ ถ้ามันเป็นการดึงไส้กลับอย่างหนักใน time frame H4 หรือ Day 1 ก็จะเป็นการสร้างจุดกลับตัวแล้วกดตัวลงมาก็ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะแต่ดูดูไปเรื่อยๆกันก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันใน time frame day ครับ time frame day time frame day นะเมื่อวานเนาะหลังจากที่ได้มีการในแท่งวันก่อนแล้วได้มีการกดยกตัวขึ้นชนต้านแล้วชนสำเร็จถูกไหมครับ พอแท่งใหม่เปิดมากดตัวลงทำไส้แต่ไม่ถึงอีกรับ ซึ่งรับนี้ไกลอยู่เนาะจากนั้นมีการยกตัวขึ้นเบรกชนแนวต้าน 3,001 เห็นไหมจากนั้นก็ยกตัวขึ้นไปชนแนวต้านของมันเองที่เป็นแนวต้านที่ทุบลงมา แล้วก็แนวต้านจุดกลับตัวที่มันสร้างไว้ไม่สำเร็จถูกไหมพอแนวต้านจุดกลับตัวสร้างไว้ไม่สำเร็จคาดว่ามันจะต้องแค่ลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างหนักถูกไหมครับผมได้บอกไว้ในหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมาใช่ไหมครับเนี่ยตั้งแต่ที่มันสร้างจุดกลับตัวลงมาผมก็บอกไว้แล้วว่าจุดกลับตัวแบบเนี้ยพอมันสร้างไม่สำเร็จมันก็เป็นเทรนระยะสั้นที่เอาไว้เคลียร์ volume ฝั่ง buy ก่อนที่มันจะกลับขึ้นไปแล้วสุดท้ายมันก็กลับขึ้นไปถูกไหมล่อ sell ที่ทุกแนวต้านที่มันขึ้นมาเห็นไหม3,100ก็ล่อ sell ทิ้งไว้แล้วแล้ว3,001เบรกขึ้นมา3,000ที่3 318 3138.869ก่อนที่มันจะมาทำ high ไส้เห็นไหมแล้วมันสามารถปิดแท่งเทียนอยู่เหนือไส้ของแท่งก่อนหน้าเป็นการสร้างเนื้อเทียนสำเร็จ ก่อนที่จะเปิดแท่งใหม่มาตอนนี้ยังไม่ได้ทำไส้ล่าง แล้วก็มีการเบรกขึ้นไปทำ all time high ที่ 3218.000 เห็นไหมครับ แล้วไส้ล่างยังไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นตอนนี้มันมีโอกาสที่จะดันทำเต็มแท่งไปเรื่อยๆก็ได้ แล้วค่อยดึงไส้กลับมาทำไส้ข้างล่าง แล้วค่อยยกตัวขึ้นไปใหม่หรือ ตอนนี้อาจจะเป็นแค่การยกตัวขึ้นดันทำ all time high ก่อนที่จะทิ้งไส้ all time high แล้วกดตัวลงมา แล้วสร้างจุดกลับตัวใหม่ก็ได้ถูกไหมแต่ด้วยเงื่อนไขอันนี้คือมันทำให้สามารถสร้างจุดกลับตัวได้สำเร็จ เพราะว่ามันสามารถปิดแท่งเทียนอยู่เหนือไส้ของแท่งก่อนหน้าได้แล้วใน time frame day แต่สมบูรณ์ไหมก็ต้องรอให้มันกดตัวลงมาชนรับ day อย่างน้อยสุดก็คือตรงนี้ เห็นไหมรับนี้ ซึ่งผมจะตีแนวรับไว้ก่อน นะครับhorizontal line เนาะ นี่คือแนวรับของ time frame day ที่ผมจะตั้งไว้เป็น daily support ถูกไหมครับ แล้วแนวต้านเนี้ยไม่ได้มันชนสำเร็จแล้วใช่ไหมครับ ชนสำเร็จแล้วถูกไหมปิดอยู่เหนือต้านแล้วแปลว่าใช้ไม่ได้แล้วต้านนี้ก็ชนสำเร็จแล้วปิดอยู่เหนือต้านแล้วก็ใช้ไม่ได้แล้วครับลบทิ้งเนาะ เพราะฉะนั้นมาตอนนี้มันไม่มีแนวต้าน day ละมันมีแต่แนวต้านที่เป็น grid ก็คือแนวต้านหลัก 5 หลัก 10ถูกไหมครับ ยกตัวขึ้นไปถึง 3218 ก่อนที่จะดึงไส้กลับก็คือมันไม่ยอมชน 3220 เพราะ 3220 ก็คืออีกแนวต้านหนึ่งที่ถ้ามันชนแล้วมันจะต้องไปต่อถูกไหมครับ แล้วในเมื่อมันไม่ชนก็คือมันยังไม่ยกต่อแล้วสุดท้ายมันดึงไส้กลับมา ถูกไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้เห็นไหมครับมันชัดเจนมากเลยว่าถ้ามันล่อ sell ชนต้านไปเรื่อยๆมันก็จะเบรกไปเรื่อยๆล่อให้คน sell ไปเรื่อยๆมันก็จะเบรกไปอีกเนาะแต่ตอนนี้พอมันดึงไส้กลับมาแล้วเรารู้เลยมันคือการเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วก่อนที่จะยกตัวขึ้นต่อก็ได้ หรืออาจจะกดตัวลงดึงไส้กลับหมดแท่งแล้วกดตัวลงเป็นแท่งแดงก็ได้ จากนั้นค่อยกดตัวลงมาชนรับสร้างจุดกลับตัวก็ยังเป็นไปได้เลย แต่อย่างนึงที่มันจะเกิดขึ้นคือ ในเมื่อไส้เนี้ยเมื่อวานมันมีการเบรกขึ้นอย่างต่อเนื่องไส้เนี้ยของ day ยังไม่ได้มีการเคลียร์ ถ้ามันจะยังยกตัวขึ้นไปได้เรื่อยๆ มันก็มีสิทธิ์ที่จะเนี่ยตอนนี้ยกตัวขึ้นล่อ buy ล่อ buy เสร็จใช่ไหมครับเกิดอะไรขึ้น ล่อ buy ให้คน follow buy ถูกไหมแล้วก็ล่อ sell พอ sell cut ไประดับหนึ่งแล้วตอนที่มันยกตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแหละคนไล่ sell มาก็อาจจะ cut ไปแล้ว เดี๋ยวอาจจะมีการดึงไส้กลับกดตัวลง ล่อ buy ใน time frame เล็ก แล้วก็เคลียร์ volume ฝั่ง buy ไม่พอ แล้วก็เพื่อที่จะกดตัวลงมาเคลียร์ไส้ตรงนี้ แล้วอาจจะหนักกว่านั้นคืออาจจะกดตัวลงมาถึงไส้นี้ที่มันยังไม่ได้เคลียร์เห็นไหมครับทำมาแค่ไส้มาแค่เล็กน้อยแต่ยังไม่ได้เคลียร์เนี่ยคือจุดที่มันมีสิทธิ์ที่จะมาถึง ซึ่งจาก high ไส้ตอนนี้มาถึงตรงนี้ก็อีกหมื่นกว่าจุด เห็นไหมครับ เวลากราฟมันวิ่ง เวลาเรามอง time frame ใหญ่ได้เราดูออกว่ามันมีสิทธิ์ที่จะวิ่งเป็นหมื่นจุด เราก็จะระวังระมัดระวังมากขึ้นเหมือนที่ผมได้บอกครั้งแรกเห็นไหม ว่ามันมีสิทธิ์วิ่งเป็นหมื่นจุดเห็นไหมครับตั้งแต่ที่มันทำ high ไปเรื่อยๆแล้วผมบอกว่าเมื่อไหร่ที่มันทุบมันทุบได้เป็นหมื่นจุดแล้วมันทุบเป็นหมื่นจุดเกือบ20,000จุดด้วยซ้ำหรือ20,000หน่อยๆด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นตอนนี้ตรงนี้เหมือนกัน จากที่เราได้เห็นอะ gap ของ time frame day ตรงนี้ไส้เนี้ยที่มันยังไม่ได้เคลียร์มันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาหาไส้นี้ ซึ่งไส้นี้จาก high ปัจจุบันก็เป็นหมื่นจุด เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังในการเล่นนะครับ อย่าประมาทว่ามันจะไม่มาถึง แล้วทีเนี้ยถ้ามันมาถึงไส้นี้แล้วย่อเด้งเล็กน้อยหรือย่อเด้งพอสมควรให้คุณ สมมุติคุณ buy แล้วยกตัวขึ้น ถ้าคุณไม่ได้ปิด อาจจะต้องปิดนะถ้าคุณ buy ที่ไส้เนี้ยเพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะย่อเด้งปุ๊บเสร็จปุ๊บกดตัวลงทุบชนรับต่อแล้ววิ่งมาหาไส้นี้ แล้วทีเนี้ยมันจะชนรับสำเร็จไม่สำเร็จเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงถูกไหมถ้ามันชนรับสำเร็จแปลว่ามันสร้างจุดกลับตัวฝั่ง sell สำเร็จแล้วสมบูรณ์ ถูกไหมครับสำเร็จเพราะอะไร มันปิดแท่งเทียนอยู่เหนือไส้ของแท่งก่อนหน้าแปลว่ามันสร้างจุดกลับตัวได้สำเร็จถ้ามันกดตัวลงเป็นแท่งแดงนะ แต่ถ้าจะให้สมบูรณ์ได้จะให้จุดกลับตัวฝั่ง Sell สมบูรณ์ได้ก็คือต้องชนรับแล้วชนสำเร็จ ชนตัดปิดต่ำกว่ารับ เพราะอะไรครับ ยิ่งดีเลยถ้ามันสามารถปิดต่ำกว่ารับ เพราะอะไร ถ้ามันกดตัวลงมาชนรับ 3,100 หรือชนรับนี้ด้วย ซึ่งมันแปลว่า 2 แนวรับใช่ไหมครับ ถ้ามันชน 2 แนวรับได้แปลว่าเทรนด์ฝั่ง sell ก็ค่อนข้างชัดเจน ถูกไหมชัดเจนและแข็งแรงระดับหนึ่งเลย ถ้ามันชนแค่ 3,100 อาจจะไม่ได้แข็งแรงมากใช่ไหมแล้วอาจจะกดตัวลงทำไส้แต่ไม่ชนรับตรงนี้ จากนั้นค่อยกลับขึ้นไปก็ยังได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันชนทั้ง 3,100 แล้วชนรับนี้ด้วย แล้วมันสามารถปิดอยู่ต่ำกว่ารับนี้ได้ก็ชัดเจนเลยครับว่า price action กลับตัวฝั่ง sell สร้างสำเร็จและสมบูรณ์แล้ว ถูกไหม อันนี้ก็คือชัดเจนเนาะ ดูกันตามหน้าเล่นกันตามหน้าแล้วคุณจะเสี่ยงน้อยกว่าเนาะก็ day ก็ประมาณนี้ ตอนนี้ยังไงก็ยังมองว่าเป็นเทรนด์ฝั่ง buy แต่ตอนนี้อย่าเพิ่ง buy การ buy ตอนนี้มองในทั้ง week day แล้ว H4 follow buy หมดเลย ถูกไหม เพราะ week เนี่ยมันดันมาเต็มแท่งมันแค่ดึงไส้กลับมาเล็กน้อย day ก็เหมือนกันเนี่ยดันมาเต็มแท่งก็ยังดึงไส้กลับแค่เล็กน้อยแล้วเนื่องจากไส้ข้างล่างยังไม่ได้สร้าง ถ้าคุณ buy ตอนนี้เหมือนคุณวางยาตัวเองถูกไหมครับเพราะว่าไส้ข้างล่างยังไม่ได้สร้างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันมีโอกาสที่จะกดตัวลงมาทำไส้ก่อน ซึ่งถ้ามันกดตัวลงมาทำไส้ถึงไส้นี้ แล้วคุณ buy ก็ไม่ได้ติดอะไร แต่มันมีสิทธิ์ที่จะลงมาถึงไส้นี้เลย ซึ่ง high ไส้เนี่ยก็จะอยู่ 3099.720 ซึ่งก่อนที่มันจะ ถึงรับ 3,000 ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะ buy คุณก็ buy เหนือรับ 3,000 มานิดนึงเนี่ยแล้วก็ใช้ไส้ low ไส้นี้ก็ได้แทน เพราะไส้เนี้ยถ้ามันชนเนี่ยก็คือแปลว่ามันชนรับ 3,000 เห็นไหมไส้เนี้ยมันอาจจะเป็นไส้ที่เอาไว้ย่อเด้งได้สำหรับ day แต่เนื่องจากว่ามันอยู่ใกล้รับ 3,000 มันอาจจะไม่ย่อเด้งที่ไส้นี้แล้วเบรกมาเลยก็ได้เพราะอะไรครับ เพราะไส้นี้มันอยู่ใกล้รับ 3,000 ซึ่งถ้ามันชนไส้เนี้ยแปลว่ามันชนรับ 3,000 ทั้งการที่มันชนรับ 3,000 แปลว่ามันล่อ buy ถูกไหมแล้วถ้ามันล่อ buy มันก็ต้องทุบต่อ เพราะฉะนั้นพอไส้นี้ใช้ไม่ได้เราก็ต้องเอาเหนือรับ 3,000 ไปนิดนึง รับ 3,100 แล้วไม่ใช่รับ 3,000 เมื่อกี้พูดผิดนะครับ เราก็เอาไส้ที่อยู่เหนือรับ 3,100 ไปนิดนึงก็คือไส้เนี้ยเห็นไหมครับ low ไส้เนี้ย 30 3101.022 แล้วก็เผื่อไปอีก 40 จุดก็คือ 3101.552 ก็ได้ ก็คือ 50 จุด เห็นไหมครับ ตรงนี้เล่นได้ ถ้ามันกดตัวลงมาไม่ชนรับ คุณก็ buy ได้ไม้ buy ถูกไหมหรือคุณจะเผื่อไปอีกนิดนึงก็ได้ ถ้าคุณกลัวไม่ได้ไม้ buy เผื่อขึ้นไปอีกนิดนึง พอมันกดตัวลงมาไม่ชนรับคุณได้ไม้ buy สุดท้ายถ้ามันดึงไส้กลับไปไม้ buy คุณก็ปลอดภัย เพราะว่าเทรนด์ฝั่ง buy ก็ยังชัดเจนอยู่ ในเมื่อมันยังไม่ได้สร้างจุดกลับตัว ยังไม่ใช่ฝั่ง sell ถูกไหม แต่ถ้าเกิดมันชนรับ 3,000ล่ะ คุณก็ต้องรู้แล้วว่ารับ 3,000 มันจะชนรับนี้ไหม ถ้ามันไม่ชนรับนี้คุณก็อาจจะได้ไส้นี้ในการออกออเดอร์ เห็นไหมเนี่ย high ไส้ตรงนี้ แต่มันเป็นไส้ที่เล็กไปนิดนึง แต่ก็ถือว่าใช้ออกออเดอร์ได้ แต่ก็ต้องระวัง ถูกไหมถ้าคุณติดแล้ว2ไม้แล้วสุดท้ายมันมาชนรับนี่คุณก็ต้องรอดูนะว่ามันจะกดตัวลงชนรับแล้วชนสำเร็จไหม แต่ถ้าเมื่อมันชนรับสำเร็จแล้วคุณต้องหาทางแก้ไม้ buy 2ไม้นี้ให้ได้ถ้าคุณติด นะครับ เพราะว่าการที่มันชนรับสำเร็จเดี๋ยวมันก็จะลงต่อ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีโอกาสยกตัวขึ้นให้คุณแก้ปัญหารีบแก้ปัญหาซะเนาะ ตอนนี้กราฟมันกำลังดันกลับไปอีกรอบนะครับ อยู่ที่ 3213.554 เราก็ต้องมาดูกันว่ามันจะดันไปอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่เดี๋ยวมันจะดึงไส้กลับแล้วกดตัวลงอย่างหนักหรือเปล่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าวันนี้กำลังจะจบแท่ง week แปลว่ามันมีสิทธิ์ที่จะดึงไส้กลับของ week แต่แค่ตอนนี้มันกำลังดันเพื่อ รอให้คน follow buy อยู่ แล้วเดี๋ยวพอมันกดตัวลงมาคนก็จะรอ buy ที่แนวรับ ซึ่งตรงนี้อันตรายสำหรับคนที่เขาไม่รู้เนาะ แต่เรารู้แล้วเราจะไม่ follow buy แบบนี้ แล้วก็จะไม่ buy ที่แนวรับ แนวรับเล็กอะห้าม buy เลยตอนนี้เพราะแนวเรา buy ที่แนวรับเล็กตอนนี้เราคือการ follow buy ถูกไหมแล้วเนื่องจากไส้ข้างล่างยังไม่ได้ทำอะตอนนี้จะเล่น sell ยังดีกว่าเล่น buy สำหรับตอนนี้ แต่แค่ price action ฝั่ง sell ยังสร้างไม่สำเร็จ ไม่สมบูรณ์ถูกไหมเพราะสร้างสำเร็จคืออย่างน้อยต้องกดตัวลงมาเป็นแท่งแดงแล้วปิดเป็นแท่งแดงก่อน ตอนนี้คือมันสร้างเงื่อนไขให้สร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell เฉยๆ แต่ตอนนี้ถ้าจะเล่นจริงๆอ่ะมันเล่นได้แค่ sell ไม่ใช่ buy เพราะตอนนี้ buy คือ follow buy เนาะ เพราะว่าเรา sell เพื่อที่จะให้มันกด รอให้มันมีการดึงไส้กลับกดตัวลงไปเป็นแท่งแดง เพราะว่าไส้ข้างล่างยังไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นเรา sell เนี่ยเรา sell หวังผลได้ตรงนี้ แต่ก็ต้องระวังมันอาจจะลากไปอีกหลายพันจุด ก่อนที่มันจะกลับตัวลงมาก็ได้เนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับ time frame day เนาะแล้ว time frame day ก็อย่างที่บอกตรงนี้มันได้สร้างจุดกลับตัวใหม่แล้วใช่ไหมครับ แต่สร้างจุดกลับตัวแบบแท่งตรงกลางเป็น doji ก่อนที่จะเปิดแท่งใหม่มาแล้วยกตัวขึ้นชนต้านแล้วสร้างจุดกลับตัวสมบูรณ์ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดกลับตัวที่ใช้ได้ อาจจะไม่ได้ดูดีเท่ากับแบบจุดกลับตัวที่แบบเป็นแท่งเขียวขึ้นแล้วแท่งแดงลงเลย แต่มันก็ถือว่าเป็นจุดกลับตัวที่ใช้ได้ เพราะสุดท้ายแล้วมันสร้างสมบูรณ์มา มันก็เป็นจุดกลับตัวที่ถือว่าสมบูรณ์แล้ว มันก็กลายเป็นแนวรับจุดกลับตัวแล้ว ซึ่งก็เป็นแนวรับสำคัญ แล้วซึ่งมันเป็นแนวรับสำคัญทั้ง day แล้ว H4 แล้วอยู่ใกล้ๆแนวรับ week ซึ่งถือว่าสำคัญหมดเลย แล้วเมื่อไหร่ที่มันกดตัวลงมาชนแนวรับเนี่ยทุบอีกไกลนะครับระวังกันด้วย เพราะจุดกลับตัวสร้างที่ตรงนี้แล้วแปลตรงนี้คือฐานราคาที่แข็งแรงของทองคำแล้ว แล้วเมื่อไหร่ที่มันกดตัวลงมาชนแนวรับเนี่ยเนี่ยคือทุบแน่นอน ทุบรุนแรงแน่นอนเนาะ แต่มันยังไม่ถึงง่ายๆหรอก เพราะว่ามันยังอยู่อีกประมาณ 20,000 จุด ซึ่งไกลพอสมควร เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปสนใจมันมาก เรามาดูกันในกราฟปัจจุบันก่อน Time frame H4 เนาะ Time frame H4 ทำอะไรไว้แล้ว เห็นไหมทุกแท่งที่มันยกตัวขึ้นไปล่อ sell แล้วมันปิดอยู่เหนือต้านได้นะ ผมบอกไว้เลยว่า เห็นไหมพอมันมีการกดตัวลง buy ได้ทุกราคา เห็นไหมครับ ตั้งแต่แท่งเนี้ย ปิดไปปิดอยู่เหนือต้านปุ๊บมันก็ยกตัวขึ้นโอเค มันอาจจะไม่กดตัวลงให้ buy ก็ไม่เป็นไรนะแต่พอแท่งเนี้ยยกตัวขึ้นปิดอยู่เหนือต้านได้ เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้คุณ buy ได้ไหม buy ได้ครับพอมันยกตัวขึ้นชนต้านชนสำเร็จ กดตัวลงทำไส้คุณก็ buy ได้อีกถูกไหมครับเพราะมันเป็นไปตามเงื่อนไขทุกอย่าง เห็นไหมเมื่อไหร่ที่มันชนแนวต้านแล้วมันชนสำเร็จเห็นไหมกดตัวลงทำไส้คุณก็ buy พอมันยกตัวขึ้นไปชนอีกต้านหนึ่งอย่างอันนี้พอมันไปชนอีกต้านหนึ่งซึ่งเป็นต้านตรงนี้ใช่ไหม แท่งเนี้ยพอมันไม่ชนต้านคุณก็แค่ปิดเก็บกำไรถูกไหมครับแต่พอแท่งถัดไปเนี่ยมีการชนต้านเนี้ยแล้วชนสำเร็จ เปิดแท่งใหม่มาคุณก็แค่รอ buy แล้วเมื่อแท่งนี้เหมือนกันชนต้านทั้งหมดเนี่ยโซนเนี้ยสำเร็จ เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้แต่ไม่ถึงรับเห็นไหมแท่งแดงเนี่ยกดตัวลงทำไส้แต่ไม่ถึงรับคุณ buy คุณผิดไหมไม่ผิดเพราะเห็นไหมสุดท้ายมันก็ยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง และเห็นไหมตรงเนี้ยมันยังไม่ทำไส้ถูกไหมครับเดี๋ยวมันจะมีโอกาสที่จะกดตัวลงมาทำไส้ตรงนี้ได้เหมือนกันของ H4 เมื่อกี้ก็คือ day ใช่ไหมที่ยังไม่ทำไส้แต่ H4 เนี่ยมีแท่งหนึ่งที่เหมือนกันที่ยังไม่ได้ทำไส้เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะเดี๋ยวจะทุบลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy แต่ไม่ถึงรับ day ก็ได้ ก็คือกดตัวลงมาทำไส้แทนทดแทนตรงนี้ แล้วก็คือการกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy ด้วย แต่ไม่ถึงรับ day จากนั้นอาจจะดึงไส้กลับหรือสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy แถวๆนี้เพื่อที่จะยกตัวขึ้นไปก็ได้สำหรับ H4 เพราะฉะนั้นระมัดระวังในการเล่นเนาะ แล้วเนื่องจากว่ามันทำ high ไปแล้วถูกไหมครับ ตรงเนี้ยอาจจะเป็นขาสามเหลี่ยมใหญ่อีกขาหนึ่งก็ได้ แต่เดี๋ยวรอให้มันมีการทำ high แล้วมันดึงไส้กลับกดตัวลงก่อนอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะตีสามเหลี่ยมให้เห็นในพรุ่งนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ระวังด้วยวันนี้อย่างที่บอกมันจะจบ week แล้วมันอาจจะดึงไส้กลับก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นก็เล่นอย่างระมัดระวังอย่าประมาท เนาะถ้าจะเล่น sell ก็เล่นได้ แต่ก็ดูไว้ด้วยว่าถ้ามันล่อ sell ไปเรื่อยๆคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเสียไม้หรือโดนลากไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น ทุกไม้ต้องเกิดจากการพิจารณาอย่างดีแล้วปิดเปิดอย่างดีเนาะ สำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์และฝากให้กำลังใจกันเยอะๆสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ